มีพระพุทธเจ้าหลวงปู่ทรงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นนโยบายของพรรคเพราะนี่
ใช่
แล้วก็ส่งวัด
ใช่ซึ่งท่านกรเนี่ยผมมาเข้ามาผมอยู่นะผมเติบโตการเมืองที่นั่น นะครับเติบโตที่นั่น แล้วก็ ท้ายหลังสุดก็ มาเป็นผู้กว่าจะมาถึงนี้ก็ ตอนนี้ประชากรไทยเรามีสาขาอันดับสามของทุกภาษาประชากรไทย ถ้าเขายุบสภาเร็วๆอ่ะเรา
เนี่ยนะรัฐต้องให้ สารของแพทย์เพราะไม่งั้นเกิดมาแล้วมัน มันเป็นกฎหมายแล้วเนี่ย ตอนนี้เข้าใจ แต่ก็ไปผลักดันให้ปีห้าศูนย์เนี่ยเลย
ครับ ปีห้าหนึ่งการศึกษาปีห้าหนึ่ง
กับผม นายคณิศร สมมลวนนะครับหัวหน้าพรรคประชากรไทย วันนี้ก็ นับว่าเป็น โอกาสดีวันหนึ่งนะครับที่ทางกลุ่ม สมุนไพรทั้งหลายนะครับ ได้นะครับมา สนับสนุนนะครับ ส่วนหนึ่งของพรรคประชากรไทย ซึ่งจริงๆแล้วพรรคประชากรไทย เราก็มีนโยบายที่จะสนับสนุนส่งเสริม เรื่องพืชสมุนไพร แล้วก็ส่งเสริมแพทย์แผนไทย อย่างจริงจังนะครับปัจจุบัน หลายท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็รู้ดีว่า พืชสมุนไพร เป็นยาที่รักษาโรคโควิด นะครับ แล้วก็หายจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนนะส่วนใหญ่ก็รับรู้อยู่แล้วว่ายา ที่รักษาโรคโควิดได้ในทุกวันนี้ก็คือพืชสมุนไพรไทยเท่านั้นและก็ดีที่สุดนะครับฉะนั้นในนามของพรรคประชากรไทยวันนี้ เราผลักดันนะครับเรื่องการปลูกพืชสมุนไพร และก็แพทย์แผนไทย นะครับให้สมุนไพรไทยจะต้องสู่สมุนไพรโลกนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ นะครับ พรรคประชากรไทยขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ว่าพรรคประชากรไทยนะครับจะมุ่งมั่นส่งเสริมอย่างจริงจัง นะครับและก็ จะ กำหนดเป็นนโยบาย หลักของพรรคเลยเรื่อง โควิดนะครับอย่างเร่งด่วนเนื่องจากสถานการณ์โลก เช่นกัญชา ใช้ในการป้องกันและรักษา ซึ่งนะครับกำลังคัดกรองสิ่งที่ดีๆต่อพี่น้องประชาชน นะครับพรรคประชากรไทยจะนำสมุนไพรทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นกัญชามาส่งเสริมรายได้ ชุมชนในยุคโควิดหลายอย่างนะครับที่จะทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของพืชสมุนไพรทั้งหลายนะครับ ให้สู่พ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้อย่างจริงจังนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับพรรคประชากรไทยจะเป็น แกนนำนะครับในการผลักดัน ที่จะให้สวัสดิการ ของผู้พิการนะครับของผู้ป่วยติดเตียงนะครับของผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยติดเตียง พรรคประชากรไทยร่วมกับ สมาคมมูลนิธินะครับแพทย์แผนไทยนะครับหลายที่ เรา จะเป็นผู้ดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับนั้น ขอ กราบนะครับในโอกาสนี้ว่า ให้พ่อแม่พี่น้องตระหนักได้เลยว่าพรรคประชากรไทยยังอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดนะครับยังไม่ไปไหนยังอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปครับแต่เนื่องใน โอกาสที่ผ่านมาพรรคประชากรไทย ยังไม่มีโอกาสที่จะเข้าไป รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในสภานะครับ และหวังในโอกาสข้างหน้าพรรคประชากรไทยนะครับโดยผมเป็นผู้นำในพรรค ผมให้คำมั่นสัญญากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับพรรคประชากรไทย มีแนวนโยบายนะครับเกี่ยวกับ การส่งผู้สมัครในครั้งต่อไป เต็มทั้งสี่ร้อยเขตแล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อยนะครับนี่ตอนนี้พรรคประชากรไทยได้เตรียมตัวไว้ พร้อมพอสมควรนะครับ ส่วน อีกประการหนึ่งซึ่ง หลายท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ ยังจ้องอยู่ว่าพรรคประชากรไทย จะส่ง ผู้ว่า กทมหรือสก ในนามของพรรคประชากรไทยหรือไม่ขอบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับได้เลยว่าบัดนี้นะพรรคประชากรไทย พร้อมส่ง สกทั้งห้าสิบเขต และก็ ผู้ว่ากทมแน่นอนนะครับ พรรคประชากรไทยจะคัดสรรบุคลากรที่ดีที่สุดให้กับ คนกทมเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ ผมในนามหัวหน้าพรรค ก็ขอ ฝากพ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศ ฝากพ่อแม่พี่น้องคนกรุงเทพนะครับ ว่าพรรคประชากรไทย จะนำสิ่งดีๆจะนำความสุข คืนให้กับคนไทยทั้งประเทศแน่นอนโดยเฉพาะ คนกทม เพราะฉะนั้น ในโอกาสใกล้ๆนี้พรรคประชากรไทยก็จะมีการเปิดตัว สกทั้งห้าสิบเขต แล้วก็ว่าที่ ผู้ว่ากทม แน่นอนครับขอกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในนามของเครือข่ายสมุนไพรไทยนะครับ เราคิดว่าภูมิปัญญาไทยนะครับสมุนไพรไทยสู่สมุนไพรโลก จะช่วยในการป้องกัน และรักษาโควิดได้ ในระยะที่ รวดเร็วในยุคนี้นะครับ หลายๆเครือข่ายเลยคิดว่าจะมีการสนับสนุนนะครับ นโยบายที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชน ร่วมกับทางพรรคนะครับเพื่อลงพื้นที่ นะครับโดยคณะทางแพทย์สาขาต่างๆนะครับ ช่วยกัน นะครับกับพรรค ซึ่งเราได้เล็งเห็นว่า นโยบายของพรรคนั่นเอง มีความจำเป็นต่อพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณมากครับ
แนะนำตัวครับผมชีวานนท์พรรัตนิกุลนะครับหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าผมมีสภาพเหมือนคนปกติแต่ผมนะครับมีความพิการตั้งแต่กำเนิดนะครับนี่ถือเป็นปัจจัยและปัญหาหลักในการดำเนินชีวิตของคนพิการที่มีร่างกายที่ไม่ครบสามสิบสองประการหรือขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะไม่สามารถในการดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขวันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ คณะกรรมการบริหารพรรคทุกๆท่านนะครับที่ให้ผม เป็นหนึ่งในพลเมืองของ คนพิการไทยซึ่งในปัจจุบันเรามีคนพิการทั้งสิ้นเจ็ดประเภทความพิการรวมแล้วประมาณสองล้านหนึ่งแสนกว่าคนนะครับถือว่าเป็นจำนวนตัวเลขที่เยอะและพวกเราถูกกล่าวเสมอว่าบางครั้งคนพิการเราถูกมองว่าเราเป็นประชาชนชั้นสองในเรื่องของการจัดสิ่ง อำนวยความสะดวกหรือว่าสวัสดิการแห่งรัฐนั้นพวกเรามักจะถูกมองข้ามไปอยู่เสมอ พวกเราถึงได้เปรียบเปรยตัวเองว่าเราเป็นประชากรชั้นสองหรืออย่างไรแต่วันนี้ครับเป็นสิ่งที่ดี ในเรื่องของทางการเมืองที่พรรคประชากรไทยแน่นอนครับผมอายุสี่สิบสามปีผมเกิดมาผมได้ยินคำว่าพรรคประชากรไทยตั้งแต่ จำความได้นั่นคือคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณตาคุณยาย เห็นความสำคัญและการดำเนินงานของพรรคประชากรไทยมาอย่างยาวนานวันนี้ผมอายุสี่สิบสามเพิ่งจะได้เข้ามานะครับสัมผัสของคำว่าพรรคประชากรไทยเป็นอย่างไรแน่นอนครับเข้ามาแล้วรู้สึก เป็นเกียรติมากที่ว่าท่านหัวหน้าพรรคและท่านประธานยุทธศาสตร์ให้ความสำคัญและมุ่งเน้นที่จะผลักดันส่งเสริมให้คุณภาพของคนพิการเหล่านั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีในวันข้างหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายที่ทางกระผมได้รับทราบจากท่านหัวหน้าพรรคในเรื่องของเบี้ยความพิการ ซึ่งปัจจุบันคนพิการเรามีเบี้ยความพิการที่มีความเหลื่อมล้ำ มี แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาท เห็นไหมครับ คนพิการเรายังได้เบี้ยที่ไม่เป็นบรรทัดฐานเดียวกันเลย ทำไมจะต้องมี แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาท ในเมื่ออำนาจและหน้าที่ของรัฐคือการดูแลพี่น้องประชาชน พวกเราคนพิการถึงเรียกร้องว่าเราก็อยากได้สิทธิที่เท่าเทียมกัน แน่นอนครับ วันนี้พรรคประชากรไทยโดยผู้นำของเราหัวหน้าพรรคนะครับ ท่านคณิตศร สมมรวม สมมรวนนะครับ แล้วก็ท่านประธานยุทธศาสตร์ แล้วก็คณะกรรมการบริหารพรรค วันนี้ให้ผมมานำเสนอปัญหาอุปสรรค และสิ่งที่ต้องการในในอนาคต เหมือนที่ท่านประธานยุทธศาสตร์ได้บอกไว้ว่า วันนี้ท่านมาในนามของตัวแทนคนพิการ ท่านอยากมีอะไรดีๆสำหรับอนาคตในเรื่องของการใช้ชีวิตคนพิการท่านนำเสนอมาได้เลย เป็นคำพูดที่ผมเป็นคนพิการที่ลงพื้นที่มามากมายเกือบทั้งประเทศ ได้ยินคำคำนี้จากผู้นำของพรรคประชากรไทย เรารู้สึกสบายใจยิ่งขึ้นครับ และถ้ามีพรรคการเมืองอื่นๆ หรือนักการเมืองอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในระดับไหนก็ตาม ถ้าทุกท่านเปิดโอกาสให้กับพวกเราคนพิการได้สามารถมาร่วมนำเสนอนโยบายต่างๆ พวกเราคิดว่าวันนี้คุณภาพชีวิตของคนพิการเราจะดีขึ้นครับ และแน่นอนครับ วันนี้ผมก็นำในส่วนของนะครับ พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้เป็นกฎหมายสำคัญที่เป็นกฎหมายเฉพาะครับ ที่ว่าสำหรับคนพิการโดยตรงเลย ซึ่งบางทีภาคประชาชนหรือภาคธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ เรามีกฎหมายของคนพิการโดยเฉพาะเลยเหรอ วันนี้นะครับผมเลยได้นำเรียนมาให้ท่านหัวหน้า เพราะท่านหัวหน้ามีความจริงใจที่อยากจะช่วยเหลือคนพิการ คนยากไร้ และคนด้อยโอกาส รวมถึงผู้สูงอายุในวันข้างหน้าที่แน่นอนครับ หลายๆท่านอาจจะชราภาพลง อาจจะมีปัญหาในเรื่องของข้อเข่าเสื่อม เดินไม่ได้นะครับ โรคภัยแทรกซ้อน อาจจะต้องมาเป็นคนพิการ แต่วันนี้เราจะได้รับการดูแลจากนโยบายของพรรคประชากรไทย วันนี้ผมก็เลยนำมาฝากท่านหัวหน้าพรรคนะครับ เพื่อที่จะไปสานต่อหรือพัฒนานวัตกรรมกฎหมายของคนพิการเราให้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
ส่วนอีกเรื่องนึง อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยครับที่พี่น้องคนพิการฝากมาครับท่านหัวหน้า
ครับ
ในเรื่องของการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนพิการ
อืม
พวกเราจะเรียกกันว่า Universal Design การออกแบบเพื่อคนทั้งมวล สิ่งที่เราเรียกร้องคนพิการบนท้องถนนออกไปรณรงค์ประท้วง เราไม่ได้เรียกร้องแค่คนพิการ สิ่งที่เราทำนั้นเราทำเพื่อคนทั้งมวล สำหรับผู้สูงอายุ สำหรับ สตรีตั้งครรภ์หรือคนที่อาจจะมีอาการเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุ และไม่สามารถเดินทางได้ปกติต้องใช้ไม้ค้ำต้องใช้วีลแชร์เนี่ยแหละครับคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้สังคมไทยและประเทศไทยเราน่าอยู่ การออกแบบในเรื่องของอารยสถาปัตย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาทวิถีนะครับ การเดินทางเชื่อมต่อรถเมล์รถไฟทางเรือทางน้ำทางอากาศ พวกเราคนพิการผู้สูงอายุเข้าถึงกันแล้วหรือยัง วันนี้ก็เลยนำมาฝากท่านหัวหน้านะครับที่ท่านหัวหน้ามีนโยบายที่อยากจะบอกว่าออกแบบโครงสร้างของประเทศ
ขอบคุณครับ
ให้สอดคล้องกับการเดินทางใช้ชีวิตของคนพิการเรา คนตาบอดจะเดินทางได้อย่างไรอ่ะมีไหมเบลบล็อกนู่นนี่นั่น
ครับ
พวกเราก็จะได้รับความช่วยเหลือจากพรรคประชากรไทยที่ท่านพร้อมรับนะครับ ปัญหาจากที่วันนี้ผมเป็นตัวแทนของคนพิการคนหนึ่งในประเทศไทยแล้วกันนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีแนวความคิดอย่างไรไม่ทราบ แต่วันนี้สิ่งที่ผมได้มารับฟังนโยบายจากพรรคประชากรไทย ผมตอบได้เลยว่า ผมรู้สึกปลื้มและก็มีความหวังกับนโยบายของท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนำนโยบายสิ่งดีๆนะครับ ที่หลายๆท่านเห็นว่าผมทำงานเพื่อช่วยเหลือคนพิการและผู้ด้อยโอกาสอย่างไร วันนี้พรรคประชากรไทยจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราจะต้องมาใช้ เพราะว่าท่านทำหน้าที่ในเรื่องของนักการเมืองเป็นผู้ดูแลความเป็นอยู่ของประชากรไทยและพลเมืองไทยรวมถึงคนพิการอย่างพวกเรา ผมต้องขอกราบขอบพระคุณแทนทุกแทนพี่น้องคนพิการมากครับทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ